สวัสดีผู้เล่น FIFA Online สี่ ทุกๆคน วันนี้ผมมีแผนเปิดโหม่งในเวอร์ชั่นของ Full Team Manchester United มานำเสนอ หลายคนใช้ Full Team Man U สังเกตได้จากการลงแรง ผมลงแรงไปประมาณ สิบ เกม ผมเจอ Man U ไปแล้ว ห้า นะครับ โอ้โห เยอะมากๆ เผลอๆอาจจะเยอะกว่า ห้า อีกด้วยซ้ำ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่า Full Team Man U ช่วงนี้เป็นทีมที่น่าเล่นมากๆ เพราะว่า patch นี้ครับ การยิงไกลโกงที่สุด โกงจริงๆ โกงมากๆครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนวิธียิงไกลยังไงให้ฝั่งตรงข้ามกดออกจากเกมครับ น่าสนใจมากๆ ชื่อคลิปก็น่าสนใจแล้วนะ เอาละคลิปนี้มาดูวิธีการเปิดโหม่งของแมนยูไปก่อนแล้วกัน แผนที่ผมใช้นี่เป็น ห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับ ใช้วิงแบ็กเป็นตัวเปิดนะครับ สามารถเปิดได้ทั้งสองข้างเลยทั้งซ้ายทั้งขวา เพราะแมนยูเนี่ยมีแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่เปิดบอลดีๆหลายตัวครับ อย่างลุคชออย่างเงี้ย อเล็กซ์เตเลสนะครับ เอ่อ แดเนียลเจมส์ เดลี่บลิน แกรี่เนวิล แล้วก็จะมีตัวเปิดบอลที่ดีที่สุดของแมนยูก็คือเดวิดเบคแฮมนะครับ เราก็สามารถใช้เบคแฮมมายืนเป็นวิงแบ็กได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย หรือว่าคุณจะมีนักเตะที่ตีบวกเยอะๆ แล้วมีค่าเปิดบอล หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นต้นไปอ่ะนะครับ สามารถเอามายืนเป็นวิงแบ็กเป็นตัวเปิดตรงนี้ได้นะครับ ปัญหาหลักๆของฟูลทีมแมนยูเวอร์ชันเปิดโหม่งก็คือกองหน้าครับ แมนยูไม่มีกองหน้าที่โหม่งดีๆเลย มีแต่แค่โหม่งได้เฉยๆนะครับ ตัวที่ผมจะเอามาโหม่งก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับ รุดฟานิสเตอรอย เวนรูนี่ ลูกากูกับซลาตันอิบราฮิโมวิช ตัดทิ้งไปได้เลย เพราะว่าในเกมโหม่งไม่ได้เรื่องสุดๆ หรือว่ามีใครใช้อิบรากับลูกากูปีไหนที่มันโหม่งดีๆ ก็ลองแนะนำคอมเมนต์กันมาได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่โหม่งดีจนน่าตกใจก็จะเป็นพอสโคครับ แต่ว่าจับมายืนเป็นหน้าเป้านี่โหม่งไม่ได้นะ ต้องยืนเป็น ซี เอ เอ็ม เท่านั้นถึงจะโหม่งดีครับ ซึ่งตัวอื่นที่จับมายืนเป็น ซี เอ เอ็ม น่ะก็จะไม่ค่อยโหม่งได้เหมือนพอสโคเลย เป็นอะไรที่ไม่ค่อยเข้าใจและงงและและประหลาดใจมากๆ แผนที่ผมจัดไว้นะครับก็จะมี หน้าเป้าสองตัวครับ แอล เอส อาร์ เอส นะครับ ตัวหนึ่งวิ่งหาช่อง ตัวหนึ่งรอโหม่งนะครับ วิ่งหาช่องที่ผมให้เป็นรูนี่วิ่งหาช่องนะครับ อีกตัวที่รอโหม่งก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่ผมตั้งไว้เนาะ กลางรุกหนึ่งตัว ซี เอ เอ็ม เป็นพอสโคนะครับ แล้วก็กลางรับนะครับ แอล ดี เอ็ม กับ อาร์ ดี เอ็ม นะครับ ป็อกบากับเบคแฮม ใช้ตัวอื่นก็ได้เป็น แอล ดี เอ็ม กับ อาร์ ดี เอ็ม นะครับ มีส่วนช่วยกับเกมรุกน้อยมาก ก็เอาตัวไหนก็ได้ที่ส่งบอลดีๆ แล้วก็ครองบอลดีๆ วิ่งไล่บอลดีๆนะ แบ็คด้านซ้ายเนี่ยวิงแบ็คซ้ายนะครับ ของที่ผมมีก็คือเตเลสนะครับ อเล็กซ์เตเลส แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เปิดดีๆก็จะเป็นลุคชอนะครับ ฝั่งขวาเป็นแกรี่เนวิลครับ แกรี่เนวิลที่แนะนำก็จะเป็นปี อี บี เอส นะ แนะนำนิดนึงนักเตะที่ มีค่าเปิดบอลไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับ เพียงแต่ว่าเวลาจะเปิดเนี่ยให้วิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษให้ได้มากที่สุดแล้วค่อยเปิดนะครับ มันจะแม่นยำมากขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีนักเตะที่ค่าเปิดบอล หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยยืนตรงไหนเปิดมันก็เข้าหัวทั้งนั้นอะนะครับ ยิ่งยิ่งเยอะก็ยิ่งดีครับ อย่างเดวิดเบคแฮมเนี่ยบวกแค่สองเองนะ พอเอาลงสนามแล้วค่าเปิดบอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับเบคแฮมเปิดตรงไหนก็ได้นะครับ ก็ในทีมเนี้ยถ้าสมมติว่าแกรี่เนวิลไม่ฟิตผมก็จะเอาเบคแฮมมายืนแทนประมาณนี้ครับ ทีนี้กองหลังครับหลังแมนยูก็เลือกใช้ได้เลยได้ได้ทุกตัวครับนะฮะก็จะเป็น แอล ซี บี ซี บี แล้วก็ อาร์ ซี บี นะครับยืนประมาณนี้เลยนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยอันนี้ผมมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นไปได้ครับถ้าเป็นไปได้นะแล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจนะครับให้ไปใช้ตัวอื่น <laughs> ให้ไปใช้ตัวอื่นนะเทคนิคในการเลือกผู้รักษาประตูในยุคนี้แพทนี้นะครับผมแนะนำว่าให้มีความสูงมากกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกขึ้นไปนะครับอย่างที่ผมใช้เป็นประจำเลยก็จะเป็นทิโบกูตัวนะครับนี่ทิโบกูตัวสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับมันเป็น meta นะครับผู้รักษาประตู meta ก็คือมันจะสามารถพุ่งไปปัดลูกปั่นหรือว่าลูกยิงไกลได้ดีกว่าผู้รักษาประตูที่เตี้ยๆนะครับจริงๆก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสองในชีวิตจริงก็ไม่ได้เตี้ยหรอกแต่ว่าในเกมมันเตี้ยนะครับเอาจริงๆอ่ะผมมีนักเตะแมนยูอีกคนนึงนะครับเป็นฟอสเตอร์นี่นะฟอสเตอร์สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามครับปัดบอลดีกว่า เด เค อาร์ เยอะเลยเพราะฉะนั้น stat ของผู้รักษาประตูเนี่ยไม่จำเป็นเลยครับจำเป็นแค่ส่วนสูงนะครับได้ผู้รักษาประตูคนไหนที่สูงสองร้อยก็ดีเลยเพราะว่าผมได้พิสูจน์แล้วว่าฟอสเตอร์ stat ง่อยๆเนี่ยรับบอลดีกว่า เด เค อาร์ เยอะเลย <laughs> แต่อันนี้ก็ตั้งตั้ง เด เค อาร์ ไว้เพราะว่าการความตะขิดตะขวงใจของแฟนบอลแมนยูนะตามนั้นนะครับ <laughs> ทีนี้แท็กติกทีมครับนี่ก็ตั้งแบบนี้นะครับลอกไปเลยนะครับมีอันหนึ่งที่ไม่อยากให้ลอกแล้วก็ให้จำไว้ขึ้นใจเลยว่าอย่าไปลอกของคนอื่นก็คือแท็กติกการป้องกันนะครับก็เราถนัดแบบไหนให้เล่นแบบนั้นครับถ้าเราไม่ถนัดอันที่เราเล่นเราไปปรับเหมือนคนอื่นก็ได้ปรับแล้วเล่นดีหรือไม่ดีวัดกันดูถ้าอันที่เราลอกมาเนี่ยเราเล่นดีเราก็ใช้อันนั้นแต่ถ้าอันที่เราลอกมาเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเราก็กลับไปใช้ของเราอันเดิมนะครับแท็กติกนักเตะครับตั้งตามนี้ครับ แอล เอส เนี่ยผมจะให้เป็น เอ อาร์ สอง ดี พี หนึ่ง แล้วก็ เอส อาร์ สอง นะครับให้ยืนรอหม่งบุก สาม รับ หนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งเวนรูนี่เนี่ยผมตั้งวิ่งหาช่องครับ เอ อาร์ หนึ่ง ดี พี หนึ่ง แล้วก็ เอส อาร์ หนึ่ง วิงแบ็กสองข้างผมตั้งให้มันเป็น เอ อาร์ หนึ่ง ทั้งคู่นะครับทีนี้ก็ แอล ซี บี กับ อาร์ ซี บี ก็ขึ้นหนึ่งลงสามทั้งสองตัวนะครับไม่มีอะไรแล้วผมลืมบอกสาเหตุที่ต้องตั้งกองกลางเป็น แอล ดี เอ็ม กับ อาร์ ดี เอ็ม นะครับมันจะดูเหมือนว่าเฮ้ยทำไมอุดขนาดนี้หลังก็ห้าตัวแล้วทำไมยังมาต้องใช้กลางรับสองตัวอีกจริงๆแล้วมันมีเหตุผลก็คือถ้าไม่ตั้งเป็น อาร์ ดี เอ็ม เนี่ยถ้าเลื่อนขึ้นไปเป็น อาร์ ซี เอ็ม กับ แอล ซี เอ็ม นะครับมันจะทำให้ wing back เนี่ยไม่ค่อยวิ่งเติมเท่าไหร่มันจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะเติมบ้างไม่เติมบ้างซึ่งบางทีแบบจังหวะแบบน่าจะเปิดได้แล้วกองหน้ามันเข้าตำแหน่งแล้วแต่ว่า wing back ยังไม่ขึ้นมาเลยมันทำให้เป็นปัญหาในการเล่นเปิดโหม่งครับซึ่งก็ต้องถอยลงมา ทำให้มันเป็น อาร์ ดี เอ็ม กับ แอล ดี เอ็ม จริงๆเราไม่ได้อุดนะครับเราทำให้มันเล่นได้ตามแผนเท่านั้นเองส่วนวิธีการเล่นก็จะเป็นแบบรอให้วิงแบ็กเติมขึ้นไปนะครับเราก็จะจ่ายบอลให้กับวิงแบ็กหรือแทงทะลุช่องหรืออะไรก็ได้ให้บอลไปถึงวิงแบ็กให้ได้นะครับเสร็จแล้วก็ไปรอกองหน้าเข้าตำแหน่งแล้วค่อยโยนนะครับอย่างจังหวะนี้ครับอเล็กซ์เตเลสรับบอลมาแล้วนะครับก็รอให้คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย วิ่งเข้าไปถึงจุดโทษนะครับวิ่งเข้าไปผ่านจุดโทษก็เปิดเข้าไปเรียบร้อยครับเปิดโหม่งโกงสุดๆก่อนจะเปิดก็ต้องรอให้กองหน้าวิ่งเข้าไปถึงประมาณจุดโทษนะครับก็ถึงจะเปิดได้นะอย่างลูกนี้ครับเดวิดเบคแฮมได้บอลมาก็เบคแฮมสามารถเปิดเองได้โรนัลโดวิ่งผ่านจุดโทษมาแล้วก็เปิดไปเลยครับโล่งๆนะลูกนี้เปิดโหม่งโกงสุดๆหลักการเปิดโหม่งก็คือรอให้กองหน้าตัวเป้าเนี่ยพร้อมพร้อมที่จะโหม่งบอลนะครับก็คือให้เลยจุดโทษเข้ามานะครับแล้วถ้าจะดีที่สุดก็คือไม่มีตัวประกบตัวนั้นเนาะมันจะเป็นอะไรที่แบบง่ายมากมันจะโหม่งง่ายนะครับแต่ว่าถึงเวลาน่ะแค่วิ่งเลยจุดโทษก็เปิดแล้วครับเพราะว่าถ้าเราจะไปรอให้มันโล่งหรือว่าไม่โดนประกบเนี่ยมันเป็นจังหวะที่หายากนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นแค่ถ้ากองหน้าวิ่งถึงจุดโทษแล้วก็เปิดไปเลยเพราะว่ายังไงมันก็จะต้องวิ่งฉีกตัวประกบอยู่แล้วนะครับ ก็ลองจับจังหวะแล้วก็ไปเล่นกันดูนะครับง่ายมากไม่ยากไม่ยาก อย่างจังหวะนี้ครับผมอเล็กซ์เตเลสรับบอลมาจากพอสโคครับเอาลงแล้วก็เปิดเข้าไปเวนรูนี่เรียบร้อยครับผมเปิดโหม่งโกงสุดๆครับ เปิดไปแล้วผู้รักษาประตูปัดเข้าประตูให้อีก <laughs> อเล็กซ์เตเลสครับเปิดด้วยเท้าซ้ายฮะเวนรูนี่กระโดดโหม่งผู้รักษาประตูปัดต่อฮะ ลูกนี้เวนรูนี่ยกลอยๆมาให้กับแกรี่เนวิลเลี้ยงจี้เข้าไปในเขตโทษแล้วเปิดเข้าไปเรียบร้อยครับผมเปิดโหม่งโกงสุดๆจากสลาตันอิบราฮิโมวิช จริงๆสลาตันโหม่งไม่ค่อยดีนะครับก็หลายหลายช็อตหลาย take อยู่เหมือนกันนะกว่าจะได้แบบนี้นะครับ <laughs> แกรี่เนวิลก็ค่าเปิดบอลไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครับเวลาจะเปิดก็พยายามวิ่งเข้ามา ให้มันชิดกรอบเขตโทษให้ได้มากที่สุดนะครับ เดวิดเบคแฮมฮะได้บอลมาก็ยึกยักยึกยักเลี้ยงจี้เข้าไปเปิดลูกนี้รูนี่เรียบร้อยครับเปิดโหม่งโกงสุดๆฮะ จริงๆแล้วเบคแฮมเปิดตรงไหนก็ได้ครับแต่เพื่อความชัวร์ก็คือเลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตโทษให้ได้มากที่สุดครับเข้าไปเปิดในกรอบเขตโทษได้เลยก็ยิ่งดีนะครับ เดวิดเบคแฮมได้บอลมาจังหวะนี้โยนเข้าไปแล้วพอสโคกระโดดวอลเล่เท้าซ้ายด้วยครับ ไม่ได้โหม่งครับ <laughs> แต่ว่าพอสโคนี่หาตำแหน่งดีมากๆนะครับจับยืน ซี เอฟ ก็ได้ ซี เอ เอ็ม ก็ดีนะครับแต่จริงๆแล้ว ซี เอ เอ็ม ดีกว่าเพราะว่าตัวโหม่งจะได้เป็นกองหน้านะครับลูกนี้สลาตันอิบราฮิโมวิชครับผม กระโดดวอลเล่เข้าไปครับอย่างที่บอกครับสลาตันโหม่งไม่ค่อยดีครับแต่ถ้าโล่งๆแบบเนี้ยสลาตันจะวอลเล่ได้หรือยิงได้ดีมากๆครับอเล็กซ์เตเลสเปิดเข้าไปจังหวะนี้เวนรูนี่เรียบร้อยครับผมเปิดโหม่งโกงสุดๆนะ แผนนี้เป็นแผนเปิดโหม่งที่สามารถเปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วแต่ว่าจังหวะมันจะไปทางไหนได้ดีที่สุดก็ต้องไปเลือกเอา ข้อดีก็คือทำให้คู่แข่งจับทางได้ยากนะครับจับทางได้ยากว่าเอ๊ะรอบนี้เราจะเล่นซ้ายหรือเราจะเล่นขวาดีนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ ช็อตเมื่อกี้ก็จะเป็นการเติมเกมของกองกลางตัวรับนะครับ ปอปอกบาเนาะโหม่งเข้าไป จะใช้เฟลานี่ก็ได้ครับแต่ว่านานๆจะเห็นช็อตแบบนี้ทีนะครับนานๆเลยนะฮะ ลูกนี้ครับผมแมตต์ดาเมียนได้บอลมาจากปอป็อกบาครับ รอให้โรนัลโดเข้าตำแหน่งแล้วเปิดเข้าไปเรียบร้อยครับเปิดโหม่งโกงสุดๆครับผม และทั้งหมดนี้คือแผนเปิดโหม่งฟูลทีมแมนยูนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็จะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าวิธียิงไกลยังไงให้คู่แข่งกดออกจากเกม <laughs> นะครับสัญญาว่าจะรีบลงให้ไวที่สุดเนาะขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกดแชร์ไปแล้วสวัสดีครับ